สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ เรามาเรียนพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับวันนี้เราจะมาเรียนจากพระธรรมเลวีนิติบทที่ 25 ข้อ 8 ถึงข้อ 10 ครับซึ่งเราเรียกว่าปีเสียงเขาสัตว์ หรือปีสบาโตของปีสบาโตครับอีกคำหนึ่งซึ่งเรามักได้ยินก็คือคำว่าปีจูบิลีครับปีจูบิลีคือปีอะไรครับก็คือ ปีสบาโตของปีสบาโตครับคือทุก 7 ปีจะเป็นปีสบาโตครับเมื่อปีสบาโตผ่านไป 7 ครั้งก็เป็นปีที่ 49 ครับและหลังจากนั้นปีที่ 50 เรียกว่าปีเสียงเขาสัตว์หรือปีจูบิลีซึ่งถือว่าเป็นปีที่สำคัญมากของชาวอิสราเอลครับในหนังสือเลวีนิติบทที่ 25 ข้อที่ 8 บอกว่า ท่านจงนับปีสบาโต 7 ปีคือ7คูณ7ปี เวลาปีสบาโต 7 จึงเป็นปีที่ 49 ปีแก่เจ้าครับ คือให้นับสบาโต 7 ครั้งครับ 7 ปี 7 ครั้งก็เข้าถึงปีที่ 50 พอดีครับ ข้อที่ 9 บอกว่าจงให้เป่าเขาสัตว์ดังสนั่นในวันที่ 10 เดือนที่ 7 เจ้าจง ให้เขาเป่าเขาสัตว์ทั่วแผ่นดินเพราะว่าเป็นวันลบมลทินครับและให้ถือว่าปีที่ 50 เป็นปีแห่งความบริสุทธิ์ และก็ให้ประกาศอิสรภาพแก่บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ทั่วแผ่นดินของเจ้าครับให้เป็นปีอิสรภาพแก่เจ้าทุกคน ให้ทุกคนกลับไปยังภูมิลำเนาอันเป็นทรัพย์สินของตน และกลับไปสู่บ้านเรือนของตนครับปีเสียงเขาสัตว์หรือปีจูบิลีถือว่าเป็นปีแห่งความโปรดปรานของพระยาเวห์ครับเหมือนคำที่พระเยซูได้เทศนาที่นาซาเรตในลูกาบทที่ 4 บอกว่าให้ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระยาเวห์ครับทีนี้ให้เราลองนึกถึงถ้าเรามีชีวิตอยู่ในสมัยนั้นในสมัยที่กำลัง จะเกิดปีจูบิลีเกิดขึ้นครับ เราจะรู้สึกยังไงครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่สูญเสียที่ดิน สูญเสียอิสรภาพและก็สูญเสียศักดิ์ศรีสูญเสียทรัพย์สินอันเป็นมรดกของ พ่อแม่ที่ส่งมาถึงเราและปีที่ 50 กำลังจะมาถึงครับเพราะว่าปีจูบิลีเป็นปีที่ทุกคนจะได้รับที่ดินของตนคืน เมื่อเขาสูญเสียที่ดินไปครับ มีอยู่หลายอย่างซึ่งเกิดขึ้นในปีเสียงเขาสัตว์ครับก็คือ 1 เป็นวันลบมลทินเป็นวันแห่งการยกโทษบาป อภัยโทษพ้นผิดจากความบาปทั้งสิ้นทั้งมวล เป็นปีแห่งความบริสุทธิ์ครับ 2 เป็นปีที่ทุกคน ชื่นชมยินดีมากครับคือเป็นปีแห่งอิสรภาพ ทุกคนจะได้กลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนที่ดินที่เคยสูญเสียจะกลับเป็นของเขาเองอีกครั้งหนึ่งหลังจาก 49 ปีผ่านไปครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งซึ่งสูญเสียที่ดินหรือสูญเสียอิสรภาพนะครับเมื่อได้ยินเสียงเขาสัตว์เป่าดังสนั่น เป็นเสียงสวรรค์ครับเป็นเสียงแห่งอิสรภาพเป็นเสียงแห่งความสุขเป็นเสียงแห่งความยินดีและเป็นเสียงแห่งความหวัง เสียงแห่งการคืนดีกันระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ และการคืนดีระหว่างมนุษย์ด้วยกันครับคนร่ำรวยที่มีทรัพย์สินมากเหมือนกับเศรษฐีกับลาซารัสครับคนร่ำรวยจะต้องคืนที่ดินให้กับคนจนอีกครั้งหนึ่งครับในเฉลยพระบัญญัติบทที่15ข้อ11บอกว่าเพราะว่าคนจนจะไม่หมดไปจากแผ่นดินครับ ท่านต้องยื่นมือให้อย่างมีใจกว้างขวาง คือต่อคนขัดสนคนยากจนซึ่งอยู่ในแผ่นดินของท่านครับ ถึงแม้ว่ากฎบัญญัติเหล่านี้เป็นกฎบัญญัติซึ่งบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เดิมครับ แต่ว่าจริยธรรมคุณค่าค่านิยมของพระยาเวห์ได้ปรากฏชัดเจนครับความตั้งใจของพระยาเวห์ก็คือเมื่อเวลาผ่านไปที่ดินคือทรัพย์สมบัติอันมีค่าซึ่งมีความจำเป็นมากในโลกของเกษตรกรรมครับเมื่อสูญเสียที่ดินเขาก็สูญเสียทุกอย่างนี้พระยาเวห์จึงออกกฎบัญญัติ ให้ทุกคนมีโอกาสได้กลับมีที่ดินขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ บางคนก็แย้บอกว่านี่เป็นจริยธรรม เป็นกฎศีลธรรมของพระคัมภีร์เดิมครับแต่พี่น้องครับพระเยซูบอกว่าความชอบธรรมของคนสมัยพระคัมภีร์ใหม่ย่อมสูงกว่ากฎบัญญัติจริยธรรมของพระคัมภีร์เดิมด้วยซ้ำไปครับในพระธรรมมัทธิวพระองค์บอกว่าอย่าคิดว่าเราจะมาล้มเลิกธรรมบัญญัติหรือคำสอนของผู้เผยพระวจนะครับเราไม่ได้มาล้มเลิกแต่เรามาทำให้สมบูรณ์ทุกประการ แม้ฟ้าและดินจะล่วงไป ธรรมบัญญัติข้อเดียวจะไม่มีวันสูญไป ถ้าใครทำให้ข้อเล็กน้อย ของพระบัญญัติ สำคัญน้อยลง หรือสอนคนอื่นให้ทำอย่างนั้นคนนั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เล็กน้อยในแผ่นดินสวรรค์ครับแต่ใครก็ตามที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติคนนั้นจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ครับ ที่สำคัญครับพระเยซูบอกว่าเพราะเราบอกท่านว่าถ้าความชอบธรรมของท่านไม่มากกว่าความชอบธรรมของพวกธรรมจารย์หรือพวกฟาริสีพวกท่านจะไม่มีวันเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้ครับฉะนั้นกฎบัญญัติในพระคัมภีร์เดิมหรือกฎศีลธรรมกฎจริยธรรมไม่ได้ถูกยกเลิกไปครับแม้แต่ถึงสมัยของพระเยซูคริสต์ครับ กฎบัญญัติศีลธรรมค่านิยมของพระยาเวห์เป็นเสมือนพื้นฐานของ ค่านิยมของพระคัมภีร์ครับพระเยซูไม่ได้มายกเลิกกฎศีลธรรมหรือจริยธรรมค่านิยมของพระยาเวห์ครับพระเยซูมาเพื่อยกเลิกกฎ พิธีกรรมต่างๆซึ่งคนอิสราเอลทำกันอยู่ครับคือสิ่งเหล่านี้สำเร็จแล้วในการสิ้นพระชนม์โดยพระกายของพระเยซูคริสต์ครับความพิการทางด้านร่างกายเสาหลักของครอบครัวที่สิ้นชีวิตลงครับความไร้ความสามารถในการเลี้ยงดูครอบครัวจะเป็นด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งก็แล้วแต่ครับแต่สิ่งเหล่านี้ทำให้ครอบครัวได้ยากจนลงหรือความยากจนที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติเหมือนนางรูธกับนาโอมีก็ทำให้มีความยากจนเกิดขึ้นในแผ่นดินของคนอิสราเอลครับ หลายคนคงจำได้ครับเมื่อเกิดกันดารอาหารอย่างหนักในแผ่นดินอียิปต์ คนอียิปต์อดอยากถึงต้องขายตัวเป็นทาสกษัตริย์ฟาโรห์และก็ขายที่ดินทั้งหมด ให้ตกเป็นของฟาโรห์ทั้งประเทศอียิปต์ครับมีเหตุผลมีปัจจัยหลายอย่างทำให้คนสูญเสียที่ดินของตัวเองไปครับและคนสูญเสียอิสรภาพคือตกเป็นทาสเพราะความจำเป็นครับแต่พระยาเวห์ไม่ต้องการให้ความด้อยโอกาสความยากจนความแร้นแค้นเป็นสิ่งถาวรครับพระองค์จึงทรงประทานกฎบัญญัติให้มีการคืนที่ดินให้มีการเริ่มต้นใหม่ ให้เอาเกียรติศักดิ์ศรีทรัพยากรแหล่งทุนกลับไปสู่ครอบครัวของตนเองอีกครั้งหนึ่งครับตามกฎบัญญัติของปีจูบิลีครับพระเจ้าเป็นเจ้าของแผ่นดินที่แท้จริงครับมนุษย์เป็นเพียงผู้ดูแลรักษาบำรุงเพื่อให้เกิดอาหารมีผลิตแต่ผลเกิดขึ้นมาจากดินเพื่อมนุษย์จะมีความสุขกับการกินการดื่มกับการใช้ชีวิตบนแผ่นดินครับกฎบัญญัติที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือครับการคืนดีกับพระเจ้า จะต้องแสดงออกด้วยการมีความสัมพันธ์ใหม่กับมนุษย์ด้วยกันครับ การรับการยกบาป จะแสดงออกด้วยการยกบาปยกหนี้ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยครับเมื่อพระเจ้า ลบบาปของชนชาติอิสราเอลมนุษย์ด้วยกันจะต้องยกหนี้ซึ่งกันและกันด้วยครับฉะนั้นปีเสียงเขาสัตว์ เรียกว่าปีแห่งอิสรภาพปีแห่งการคืนดีกับพระเจ้าปีแห่งการยกโทษปีแห่งการอิสรภาพและปีแห่งการคืนดีท่ามกลางสังคมมนุษย์ด้วยกันครับพระยาเวห์ทรงมีค่านิยมให้มนุษย์ มีศักดิ์ศรีมีเกียรติมีโอกาสมีคุณค่าที่เสมอกันครับ การคืนดีกับพระเจ้าจะแสดงออกด้วยการมีความสัมพันธ์ใหม่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับพบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนสวัสดีครับ